ในวันนี้ครับอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับได้ร้องเพลงมอบเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดให้กับพี่ชายนะฮะขณะที่ดร.ทักษิณก็ได้รับชมพร้อมกับ Facebook Live นะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อวยพรนะครับพร้อมกับมีการมั่นใจว่าประชาธิปไตยจะกลับคืนสู่ประเทศไทยครับ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับได้เผยแพร่คลิปวิดีโอบันทึกเพลงด้วยตนเองเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับดร.ทักษิณชินวัตรพี่ชายเนื่องในวันคล้ายวันเกิด 67 ปี 26 กรกฎาคมนะครับในชื่อเพลงเพลงของเธอโดยเนื้อหาในคลิปส่วนหนึ่งระบุว่าเรามีข้อจำกัดเหมือนกันว่าน้องไปได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยยกเว้นต่างจังหวัดครับส่วนพี่ชายนั้นเดินทางได้ทุกประเทศยกเว้นประเทศไทยอยากจะบอกว่าความรู้สึกนี้มันทรมานมากแต่น้องก็เชื่อว่าพี่ก็รู้สึกเหมือนน้องก็คือการที่เรามาจากประชาชนเรารู้สึกขอบคุณนะฮะถึงบุญคุณความรักความห่วงใยที่ประชาชนมีให้กับเราทั้งสองน้องอยากจะมอบเพลงนี้เป็นสื่อกลางของเราทั้งสองคนไปยังประชาชนเนื่องในวันเกิดพี่ชายนะครับเดี๋ยวเราไปรับฟังบางส่วนของเพลงนี้พร้อมกันครับ
พี่คะ น้องตั้งใจที่จะอัดเพลงนี้ให้เป็นของขวัญ วันเกิดพี่ชายค่ะ อยากจะเซอร์ไพรส์พี่ชาย เพราะน้องไม่มีโอกาสที่จะมาอวยพร เหมือนคนอื่นๆ เพราะเรามีข้อจำกัดที่เหมือนกัน ก็คือ น้องไปได้ทุกที่ในประเทศไทย ยกเว้นต่างประเทศ พี่ชายก็เดินทางไปได้ทุกประเทศ ยกเว้นประเทศไทย อยากจะบอกว่าความรู้สึกนั้นมันทรมานมากค่ะ และอีกความรู้สึกหนึ่ง และน้องก็เชื่อว่า พี่ก็รู้สึกเหมือนน้อง ก็คือ การที่เรามาจากประชาชน เรารู้สึกถึงบุญคุณ เรารู้สึกถึงความรัก ความห่วงใยที่ประชาชนมีให้กับเราทั้งสอง น้องอยากจะมอบเพลงนี้ เป็นสื่อกลางของเราสองคน ไปยังประชาชน เนื่องในวันเกิดพี่ชายค่ะ
เพราะมีเธอชีวิตนี้จึงเดินมาไกลยิ่งกว่าความฝัน เพราะมีเธอชีวิตฉันจึงเจอเส้นทางที่มีแสงไฟ เป็นของขวัญที่สวยที่สุด และมีค่าที่สุดสำหรับ หนึ่งลมหายใจ สัญญาว่าจะไม่ทิ้งไป สัญญาจะไางหัวใจบนมือของเธอ
นั่นแหละครับจากนั้นไม่กี่นาทีหลังจากที่ได้เผยแพร่คลิปเพลงนี้ไปนะครับ Facebook ของคุณแพทองธารชินวัตรครับบุตรสาวดร.ทักษิณก็ได้ Facebook Live นะครับสดจากอังกฤษเผยให้เห็นภาพของนายกผู้เป็นเจ้าของวันเกิดนั่งฟังเพลงจากน้องสาวด้วยความซาบซึ้งนะฮะโดยหลังจากจบเพลงดร.ทักษิณก็ได้กล่าวให้กำลังใจซึ่งกันและกันพร้อมกับบอกนะครับว่าเป็นโชคชะตาที่น่าภูมิใจแต่ยอมรับว่าโหดร้ายขณะเดียวกันก็ขอบคุณทุกคนที่อวยพรให้ทุกช่องทางนะฮะและมั่นใจว่าประชาธิปไตยจะกลับมาสู่ประเทศโดยเร็วไปฟังเสียงดร.ทักษิณครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ น้องรักพี่ค่ะ ให้พ่อ
พี่ก็รักน้อง
คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์
พี่รักน้องมากนะ ก็ ขอบใจมากน้องเอ้ย ทุกอย่างมันเป็น destiny บางทีเราก็ กำหนดไม่ได้ เพราะว่า เราถูกกำหนดมาอย่างนี้ ก็ต้องอดทนฝ่าฟันมันไป ทุกคนเกิดมา มันมี ผังชีวิตติดตัวมา ชีวิตทุกคน ถูกลิขิตว่าจะต้องไปตรงไหน แต่ระหว่างทางนั้นเราต้องทำให้ดีเท่านั้นเอง ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็น destiny ที่น่าภาคภูมิใจแต่ก็โหดร้ายพอสมควร เราก็ต้องอดทนรับมันไป เราก็มุ่งทำความดีทำกรรมดีในชาตินี้ เพื่อให้ ชีวิตเรา ในชาติหน้าจะมี destiny ที่มัน ราบรื่น ไม่เหมือนวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เราอ่อนแอไม่ได้ เพราะว่ามีคนที่ รอแล้วก็ให้กำลังใจเราจำนวนมาก เราต้องเข้มแข็ง แล้วเราก็ต้องพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ คนที่รักและห่วงใยเรา ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็น ชาวบ้านธรรมดา หรือว่าเป็น ญาติพี่น้อง พ่อแม่ลูก หลาน เราถือว่าคนที่มีใจ อยู่กับเรา มีความห่วงใยเรา เขามีบุญคุณกับเรา เราก็ต้องทำอะไรได้ก็ทำไป อดทนกันไป ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะน้องนะ
ก่อนหน้านี้นะครับได้มีพี่น้องประชาชนและคนในครอบครัวชินวัตรนะครับโพสต์อวยพรอดีตนายกทักษิณในช่องทางโซเชียลต่างๆโดยคุณพานทองแท้ชินวัตรครับได้โพสต์ Facebook ระบุว่าเราทุกคนในครอบครัวรักและคิดถึงพ่อมากที่สุดและโอ๊คก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนไทยอีกหลายล้านคนที่เขาเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวพ่อที่ได้ทุ่มเททำงานทุกนโยบายที่ได้สัญญาเอาไว้จนสำเร็จเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้เช่นนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคและการปราบปรามยาเสพติดจนทำให้หลายล้านครอบครัวได้ชีวิตคนที่เขารักกลับคืนมาสู่อ้อมอก ทุกคนรักและคิดถึงพ่อเสมอนะครับ ส่วนคุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์ได้โพสต์อวยพรในอินสตาแกรมนะครับบอกว่าสุขสันต์วันเกิดคุณพ่อถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้บินไปอยู่กับพ่อนะครับแต่พ่อก็เข้าใจและบอกว่าไม่ต้องห่วงให้จัดการเรื่องทางนี้ให้เต็มที่ให้กำลังใจครอบครัวทางนี้เต็มที่พ่อไม่เคยทำให้รู้สึกกังวลเลยไว้จะรีบไปหาพ่อรักพ่อที่สุดนะครับ ด้านคุณแพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนเล็กของดร.ทักษิณฮะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ที่อังกฤษบอกว่า Happy Birthday คุณพ่อสุดที่รักของลูกปีนี้เรามาอยู่กันที่ลอนดอนครับลูกมาอยู่กับพ่อทุกปีแล้วก็หวังว่า เราจะได้กลับไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเร็วๆของขวัญอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับความรักที่พ่อและลูกให้กันอยู่เสมอลูกขอให้พ่อมีความสุขมากๆเข้มแข็งทั้งกายและใจไม่ว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางไหนพ่อยังมีลูกเสมอยังมีครอบครัวที่รักพ่อทุกวันไม่เว้นวันที่พ่อทุกข์ลูกรักพ่อมากๆและไม่มีใครหรืออะไรในโลกนี้ทำให้ลูกรักพ่อน้อยลงได้เลย
ครับนอกจากคนในตระกูลชินวัตรแล้วนะครับก็ยังมีแกนนำแล้วก็ผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยครับร่วมอวยพรด้วยหลายคนเช่นกันเช่นคุณกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าเนื่องในวันเกิดดร.ทักษิณผมขอเป็นอีกคนหนึ่งที่ส่งความรักความเคารพและความปรารถนาดีไปให้ท่าน ขณะที่รองศาสตราจารย์พิเศษดร.อดิศรเพียงเกตแต่งกลอนว่า ผมรักทักษิณชินวัตรเขาเป็นผู้นำรัฐที่ถูกต้องเข้าสู่ตำแหน่งตามครรลองมีนโยบายตอบสนองประชาชนปราบปรามยาบ้าเด็ดขาด30 บาทรักษาโรคทุกแห่งหนกองทุนหมู่บ้านทุกตำบลพักชำระหนี้คนจนได้หายใจ ผมคิดถึงทักษิณชินวัตรอย่างเคารพและซื่อสัตย์ไม่สงสัยซื่อตรงต่อประชาธิปไตยร้อยประยุทธ์มิเทียบได้แม้เสี้ยวธุลี คุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.อวยพรทาง Facebook เช่นกันว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรผมเองและคณะพร้อมพี่น้องประชาชนก็ขอให้อดีตนายกทักษิณได้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงได้ประสบผลตามเจตนารมณ์มุ่งหมายทุกประการขอให้มีความสุขมากๆในวันคล้ายวันเกิดวันนี้ครับ ขณะที่ชั้น 5 ของศูนย์การค้า Imperial World ลาดพร้าวนะครับก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนมากเดินทางมาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดดร.ทักษิณครับโดยกลุ่มผู้จัดงานได้นำภาพถ่ายของดร.ทักษิณที่มีข้อความว่า The Best Prime Minister of Thailand แล้วก็อวยพรวันเกิดนายกในดวงใจครบรอบ 67 ปี 26 กันยายน 2000 ขอไปครับ 26 กรกฎาคม 2559 มาตั้งไว้ที่หน้างานพร้อมกับเค้กแล้วก็คัพเค้กครับจำนวนหนึ่งมาวางไว้แล้วก็มีการล้อมวงจุดเทียนร้องเพลงอวยพรวันเกิดท่ามกลางบรรยากาศสดชื่นมื่นครับนอกจากนี้ในโลกออนไลน์ก็ยังอวยพรอดีตนายกในดวงใจพร้อมติดแฮชแท็ก HBD ทักษิณนะครับจนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งใน Twitter ครับ